ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลน้ำพุนะครับอำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรีครับ วันนี้ผมจะพามาดูแปลงที่ดินเนื้อที่ สองร้อย ตารางวาครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ ซึ่งแปลงนี้นะครับ เสนอขายในราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นแหละครับ ติดกับถนนสาธารณะถึง สอง ด้านด้วยกันครับ แล้วก็เป็นถนนลาดยางทั้งสองด้านเลยนะ ด้านหน้าครับจะเป็นถนนลาดยางแบบนี้ แล้วก็เห็นวิวภูเขาชัดๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องห่วงมีอยู่ที่หน้าแปลงแล้วนะครับ มุมแปลงเราก็มีเสาไฟฟ้าแบบนี้ ไม่ต้องมาขอต่อเพิ่มเลยนะครับ ที่นี่จะเป็นประปาหมู่บ้านครับ น้ำแรงดีมากเลยนะครับ แทบไม่ต้องติดปั๊มเลยนะครับ แล้วก็นะครับตรงข้ามนะครับก็จะเป็นแปลงสวนมันสำปะหลังนะครับ ก็จะมองเห็นวิวชัดๆแบบนี้ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านที่เขาทำเป็นสวนแบบนี้นะครับร่มรื่นมากๆเลยนะ แปลงเรานะครับจะเริ่มจากหมุดทางด้านนี้ครับ ข้างบ้านของเพื่อนบ้านทางด้านนี้นะครับ และภายในก็จะมีต้นมะม่วงนะที่ออกดอกแบบนี้แล้วนะครับ ส่วนบริเวณทางด้านนู้นนะครับ ก็อยู่ตรงมุมที่เป็นมุมของถนนเลยนะครับ เป็นข้างๆก็จะเป็นถนนลาดยางแบบนี้ครับ แปลงนี้นะครับได้ด้านหน้าครับ กว้างถึง ยี่สิบ เมตรนะครับ ที่ถนนฝั่งทางด้านทิศใต้ ส่วนถนนฝั่งทางด้านทิศตะวันออกครับ ก็จะได้หน้ากว้างถึง สี่สิบ เมตรด้วยกันเลยนะครับ เข้ามาทางด้านนี้นะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ด้านในอย่างที่เห็นเลยครับ อันนี้ก็อยู่กันสี่ห้าหลังนะครับ ด้านในเข้าไปเนาะ ก็รับรองว่าไม่มาอยู่แล้วโดดเดี่ยวเดียวดายแน่นอนมีเพื่อนบ้านแบบนี้สบายๆเลยนะครับ เนี่ยฮะแปลงของเรามองแบบนี้ก็ จะเห็นเลยว่าถนนสองด้านเลย แล้วก็เราเข้ามาจากถนนเส้นหมู่บ้านนะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็เพียงแค่ ประมาณ สามร้อย เมตรเนาะเดินไปก็ถึงเลย หรือว่าจะขับมอเตอร์ไซค์ไปนิดเดียวถึงปากซอย ตรงนั้นมีร้านค้ามีเพื่อนบ้านมีร้านอาหารเลยครับ ทางด้านนู้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนทางด้านข้างเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ แปลงของเรานะครับก็จะมีความอ่าพื้นที่ครับก็มีการปรับมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็เกือบเสมอถนนลาดยางเลยนะครับเนี่ยครับข้างๆก็มีเพื่อนบ้านแบบนี้นะครับ ข้างๆกันด้านในก็จะมีอีกนะฮะ นี่ครับตัวหลักเราเนี่ยเห็นชัดเลยนะครับนี่เราตรงนี้เลยด้านข้างก็จะเป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะครับ เขาก็ปลูกมันสำปะหลังเนี่ยแหละฮะ เนี่ยด้านหลังก็จะมองเห็นวิวภูเขาแบบนี้ด้วยเห็นไหมครับ อ่ามองจริงๆอ่ะวิวภูเขามันจะโอบล้อมอย่างนี้นะทางด้านนี้นะครับไปจนถึงด้านหน้าบ้านเราเลยครับ เนี่ยข้างๆก็เป็นแปลงเพื่อนบ้าน อันเนี้ย ก็จะมีปลูกไว้บ้างแล้วนะครับ ต้นไม้นิดหน่อยเนาะแต่ว่าใครที่อยากมาปลูกเพิ่มเติมก็สามารถมาเพิ่มได้เลยนะครับ แปลงนี้สำหรับการเดินทางครับ แปลงนี้สะดวกมากๆเลยสำหรับใครที่ จะต้องไปโรงพยาบาลนะครับ ของเราเนี่ยใกล้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลครับก็เพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะไปแหล่งท่องเที่ยวจุดพักผ่อนนะครับ ก็จะมีอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปสวยๆเนาะที่ห่างจากเราเนี่ยเจ็ดกิโลเมตรครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไป โรงพยาบาลที่ใหญ่ขึ้นมานะครับห่างจากโรงพยาบาลจอมบึงนะครับ ประมาณ สิบสาม กิโลเมตร ตรงนั้นก็จะมีตลาดมีเซเจเซเว่นอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าจะไปที่ตัวเมืองราชบุรีครับห่างจากเรา ยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ใครเดินทางมาจากกรุงเทพครับ อันนี้ผมว่าจากขนส่งสายใต้ใหม่นะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สำหรับแปลงนี้ครับ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะครับ ในราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท ราคานี้ก็ลองเข้ามาดูกันก่อนได้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะ ก็สามารถติดต่อกับเบอร์ทีมงานที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ